สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ วันนี้เรามีนิทานเพลย์โมบิลตอนจูเลียนโดนแกล้งถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมยมาฝากค่ะ คุณครูครับ ผมไม่อยากนอนกลางวันเลยครับ ผมไม่ง่วง ทำไมพวกเราต้องนอนกลางวันด้วยล่ะครับ นี่จูเลียน เด็กๆก็ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะจ๊ะ แต่ผมไม่ง่วงนี่ครับ ผมนอนไม่หลับจริงๆครับ เธอก็ลองนอนเงียบๆ นิ่งๆ ห้ามคุย หลับตา แล้วก็หายใจเข้าออกเบาๆ เดี๋ยวก็เคลิ้มหลับไปเองละจ้า ลองทำตามนี้ดูนะจ๊ะจูเลียน ก็ได้ครับ นี่สาวๆ ทำอะไรกันอยู่ ผมขอเล่นด้วยคนนะครับ ได้สิจูเลียน เธอหายไปไหนมาน่ะ ก็ไปถามคุณครูมาว่าขอไปนอนกลางวันได้ไหม ผมนอนไม่หลับจริงๆอ่ะ เด็กๆจ้า ได้เวลานอนกลางวันแล้วนะจ๊ะ โอ้ คุณครูครับ ขอเล่นต่ออีกหน่อยไม่ได้หรอครับ ไม่ได้จ้า ไปนอนกลางวันกันก่อน แล้วค่อยตื่นมาเล่นกันใหม่นะจ๊ะ โอ้ แต่ผมไม่อยากนอนนี่ครับ ผมไม่ง่วงนอนจริงๆนี่ ถ้ามันไม่ง่วงมันก็นอนไม่หลับนะครับคุณครู ไปนอนก่อนนะจ๊ะ และก่อนไปนอน คุณครูขอให้ทุกคนช่วยกันเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบด้วยนะจ๊ะ โอ้ ก็ได้ครับ มาเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปเก็บไว้ตรงนู้นนะครับ ของเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เล่นกันแล้วก็ไม่เก็บ โอเค คุณครูครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดีจ้ะจูเลียน งั้นก็ไปนอนได้แล้วนะจ๊ะ แต่ว่าผมไม่ง่วงดิ จูเลียน มาเร็วๆ พวกเราเตรียมเตียงไว้ให้เธอแล้ว เธอมานอนข้างๆพวกเรานะ ก็ได้ก็ได้ โอ้ผมไม่ง่วงจริงนี่ ปกติผมไม่ชอบนอนกลางวัน มาบังคับให้นอนอย่างนี้ผมก็นอนไม่หลับนะ เด็กๆจ๊ะ หยุดคุยกันได้แล้วค่ะ เริ่มนอนได้แล้ว เดี๋ยวครูจะปิดม่านนะ แล้วก็เปิดเพลงเบาๆ พวกเธอจะได้ผ่อนคลาย แต่ผมไม่ง่วงนี่ แล้วมัน เราต้องนอนกลางวันกี่ชั่วโมงแล้วครับ1 ชั่วโมงครึ่งจ้า ว้าวนานจังเลย เราจะหลับได้ยังไงล่ะเนี่ย โอ้นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ ไม่ง่วง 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 จูเลียน เบาๆหน่อยนะจ๊ะ เพื่อนๆคนอื่นเขาเริ่มหลับกันแล้ว นอนได้แล้ว แต่ผมไม่ง่วงนี่ครับ ผมไม่อยากนอนกลางวัน ผมไม่อยากนอนกลางวัน นั่น ยังไม่หยุดคุยกันอีก ครูบอกว่าเพื่อนๆคนอื่นเริ่มนอนกันแล้วไง เบาๆหน่อยสิจ๊ะ นี่จูเลียน ฉันเริ่มง่วงแล้วนะ ฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้ว ฉันก็เหมือนกันน่ะ ฉันขอไปนอนดีกว่า ไปไปมามาก็เริ่มง่วงแล้วสิเรา ลองหลับดูบ้างก็ดีเหมือนกันนะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าคนอื่นนอนหลับกันได้ยังไงเนี่ย มันไม่ง่วงมันไม่ง่วง จูเลียน ลองนอนแล้วก็หลับตาดูนะจ๊ะ หายใจเข้าออกเบาๆ เดี๋ยวก็เคลิ้มหลับไปเองละจ้า ลองทำตามดูก่อนนะจ๊ะ ครับ เริ่มง่วงแล้วล่ะ เธอว่าไหมมาจูเลียนกรนเสียงดังอย่างกับหมีบ่นเลยล่ะ ฉันนอนไม่หลับเลยนะเนี่ย ตกใจตื่นหมดเลย จูเลียนนะจูเลียน ไหนว่าไม่ง่วงไม่ง่วง กรนเสียงดังเชียว นอนต่อดีกว่านะพวกเรา สำเร็จตามแผน ทุกคนนอนหลับกันหมดแล้ว เราก็เริ่มปฏิบัติการได้แล้วล่ะสิ นี่ไปที่ห้องน้ำดีกว่า ได้มีเวลาพักผ่อนเข้าห้องน้ำบ้างดีจังเลยนะ เด็กๆก็นอนหลับกันหมดแล้ว เอ๊ะ น่าจะไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำแล้วนะ กินอะไรเนี่ย ใครเข้าห้องน้ำอยู่เนี่ย ต้องเป็นคุณครูแน่ๆเลย แล้วเราจะแอบเข้าไปยังไงดีล่ะเนี่ย ค่อยๆแอบเข้าไปแบบนี้หวังว่าคงจะไม่เห็นนะ นั่น ของเล่นอยู่ตรงนั้น เราจะต้องแอบเข้าไปเอาลูกบอล นี่ใกล้จะหยิบได้แล้ว อึ๊บ อึ๊บ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ได้แล้ว <laughs> เราจะเอาเจ้าลูกบอลเนี่ยไปใส่ไว้ในกระเป๋าเจ้าจูเลียน นั่น กระเป๋าเจ้าจูเลียนอยู่ตรงนั้น เอาไปใส่เอาไว้ แล้วไปฟ้องคุณครูดีกว่าว่าเจ้าจูเลียนจะขโมยลูกบอลกลับบ้าน <laughs> คราวนี้ละจะต้องถูกลงโทษไล่ออกจากโรงเรียนข้อหาขโมยของแน่ๆ ฮ่า จูเลียน โอ้ นี่เรานอนนานแค่ไหนแล้วเนี่ย เธอนอนหลับสบายดีไหม สบายมากๆเลยล่ะ แต่ฉัน นอนต่อไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่าหายง่วงแล้ว แต่ว่าจูเลียนจ๊ะ ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ เรายังมีเวลานอนอีก30นาทีนะ เธอนอนพลิกตัวเล่นๆไปก่อนสิจ๊ะ เพื่อนคนอื่นยังไม่ตื่นเลย คุณครูครับ แต่ผมไม่อยากนอนแล้วนะครับ ผมขอออกไปเล่นฟุตบอลข้างนอกได้ไหมครับ ไม่ได้จ้า นั่น เจ้าจูเลียนตื่นก่อนคนอื่นเลย เราจะต้องปฏิบัติตามแผนของเราให้สำเร็จ คุณครูครับ ผมหิวน้ำ ผมขออนุญาตออกไปดื่มน้ำข้างนอกได้ไหมครับ ก็ได้จ้า งั้นรีบๆไปแล้วกลับมานอนต่อนะจ๊ะ โอ้ย ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเพื่อนๆคนอื่นนอนหลับตอนกลางวันกันได้นะ หลับเป็นตุเป็นตะเลยจริงๆ ผมละนอนไม่ไหวเลย เราไปเล่นของเล่นดีกว่า ว่าแต่เอ๊ะ ลูกบอลหายไปไหนเนี่ยจำได้ว่าก่อนไปนอนกลางวันช่วยคุณครูเก็บแล้วก็เอาลูกบอลวางไว้ตรงนี้นี่นา เอ๊ะมันหายไปไหนนะ ตลกจังเลย งั้นไม่เป็นไรไปเล่นกองทรายข้างนอกดีกว่า วู้ ยูยูเจ๋งสุดๆไปเลย เล่นกองทรายโดยไม่มีใครมาแย่งเนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยเจ้าเปียก ใครนะ เฮ้ยเจ้าเปียก โอ้ไม่นะ นายทำอะไรอยู่เจ้าเปียกโอ้โอ้นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเจ้าจูเลียนตัวโตฉันนึกว่านายลาออกไปแล้วซะอีกเห็นนายไม่มาเรียนหลายวัน นายกลับมาที่นี่ทำไมหรอ โอ้ฉันก็กลับมาเยี่ยมเพื่อนๆเยี่ยมคุณครูนะสิ โอ้ ไม่นะผมไม่อยากให้นายจูเลียนตัวใหญ่กลับมาที่นี่เลยนายเนี่ยอยู่ที่นี่ที่ไรสร้างปัญหาให้เพื่อนๆคนอื่นทุกที ลาออกไปซะได้ก็ดีแล้วจะกลับมาทำไมเนี่ย สวัสดีครับคุณครูจำผมได้ไหมครับผมนายจูเลียนตัวใหญ่กลับมารายงานที่นี่ครั้งแล้วครับ อ๋อสวัสดีจ้าจูเลียน คุณครูครับผมกลับมาเยี่ยมโรงเรียนคุณครูแล้วก็เพื่อนๆนะครับ อ๋อยินดีจ้า แล้วคุณครูครับคุณครูครับเราอนุญาตให้คนข้างนอกที่ไม่ใช่นักเรียนเข้ามาที่นี่ได้ด้วยเหรอครับทำไมนายจูเลียนตัวใหญ่ถึงเข้ามาที่นี่ได้ล่ะครับผมไม่เข้าใจเลย นี่นายจูเลียนตัวเล็กก็ฉันอยากมาเยี่ยมเพื่อนๆโดยเฉพาะนายนายเป็นเพื่อนรักของฉันเลยนะจูเลียน โอ้ ไม่นะนายไม่เคยเป็นเพื่อนรักของฉัน ไม่ใช่ เอ๊ะ ฟุตบอลหายไปไหนเนี่ยครูจำได้ว่าพวกเธอช่วยกันเก็บฟุตบอลเก็บของเล่นอื่นๆมากองไว้ตรงนี้นี่แต่มันหายไปไหนนะ คุณครูครับผมก็ไม่เห็นเหมือนกันครับผมก็เลยออกไปเล่นกองทราย <coughs> คุณครูครับผมขอฟ้องนะครับมันก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของผมแต่ตอนที่ผมเดินเข้ามาผมเห็นนายจูเลียนตัวเล็กเนี่ยแอบเอาฟุตบอลไปใส่ไว้ในกระเป๋าน่าจะแอบขโมยของกลับบ้านนะครับ เอ๊ะสองคนนั้นเขาคุยอะไรกันน่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ จริงเหรอจ๊ะ ครูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจูเลียนจะขโมยฟุตบอลของโรงเรียนกลับบ้าน จูเลียนครับคุณครู เธอมีอะไรอยู่ในกระเป๋าสะพายของเธอหรือเปล่า ครูขอตรวจกระเป๋าของเธอได้ไหม อ๋อได้สิครับแต่ในกระเป๋าของผมเนี่ยมันมีแต่ขนมที่คุณแม่เตรียมมาให้นะครับมีขนมปังมีแต่ขนมช็อกโกแลตผลไม้ที่คุณแม่เตรียมมาให้แต่ผมยังทานไม่หมดนะครับเอ๊ะว่าแต่คุณครูทำไมต้องขอตรวจกระเป๋าผมด้วยล่ะครับมันดูแปลกๆจังแต่ไม่เป็นไรครับผมยินดีให้ตรวจครับนี่ครับกระเป๋าสะพายของผมคุณครูเชิญตรวจดูได้เลยนะครับ จ้าขอบใจจ้าจูเลียน เอ๊ะ นี่ไง เจอแล้วฟุตบอลของโรงเรียน มันมาอยู่ในกระเป๋าของเธอจริงๆด้วย ทำไมเธอทำอย่างนี้นะจูเลียน คุณครูครับ ผมไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับ ผมไม่ได้เป็นขโมย ผมไม่ได้เอาฟุตบอลไปใส่ไว้ในกระเป๋า ตอนกลางวันผมก็นอนหลับกับเพื่อนๆ ผมไม่ได้เป็นคนทำจริงๆนะครับ คุณครู กรุณาอย่าโทรฟ้องผู้ปกครองของผมเลยนะครับ ผมไม่รู้เรื่องจริงๆครับ คุณครู นะครับ คุณครู เชื่อผมนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนทำจริงๆนะครับ คุณครู ผมไม่ได้ขโมยฟุตบอลจริงๆนะครับ คุณครู เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel สามารถกดปุ่ม Subscribe หรือปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ หรือของเล่นใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ